ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนค่ะ
แล้วมันอยู่ฮอดบ่นี่ 27 28 29 30 31 1 2 แล้วมื้อนี้นะ
คน
พอเห็นนี้
บ่ หายสักมื้อแหละ
เรานี่น่ะ
หายสักมื้อแหละ
ตั้งแต่วันที่ 27 7 มื้อแล้วค่ะ
36
โอ้ น้ำบ่ได้มีเด้อ
36 ปี
น้ำเป็นอึดเนี่ยยามนี้
น้ำบ่มีกินไหล เขานอกจากลงอัน
ไม่ใช่เป็นเพราะเหตุนี้
ลงห้วยอีนูนสุด
น่ะ มันเหมือนไอ้คดี
แต่ว่าห้วยอีนูนสุดนั่นนะมีอยู่ แม่ป๊อปมีอยู่ แต่ว่ามันเป็น
ขึ้นมาจริงๆ นะ ก็คือหลังภูตักมองเขาว่านะ หลัง
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้
กินอึ่งเลยว่าจะเพน
เขายานหลงมาทางพี้ ก็เลยหลง
ฝนไม่ตก
เขาลัดหาอยู่ เขาหาลัดเดียวอยู่
ฝนไม่ตกเลย ข้อยก็
มันมีเห็น
กลัวมันเป็นเหมือนคดีชมพู่น่ะนะ ยายลอง ฝนไม่ตกเลยได้
ว่ามันคือซ้ำซากแท้ เรื่องเก่าก็ยังบ่วาย ประมาณเรื่องใหม่แล้วบ่
เอาเบิ่งได้ มีแค่กกเกาะกกตุ่มนี่ได้ฝนไม่ตก
คนยังหนุ่มอยู่นะ
เออ
มะนาว
ไหนหน้าตาคนน่ะ
แล้ว
หน้าตาไม่เห็น
อ่ะ เอามา
หน้าตาไม่มี
เขาบ่ได้ถ่าย
ชื่อ
ชื่อนางอะไรนะ
นางณภัสสร
โอ้โห ชื่อ
ณภัสสร
ณภัสสร นามสกุลเด้สาบัดนี้
นามสกุลมันนั่นเด้อเนาะ บ่มีบอกไว้ที่นี่
โอ้
หลาย
คนหายแล้ว
กัดเขาไหม
8 มื้อแล้วบ่
8 มื้อ 7
7 วันอาบน้ำคนเดียว โอ้ น่าสงสารเนาะ เป็นผู้หญิงด้วยนะ
โอ้ย เฮีย เฮียดูเอาปีกายนี่กับ
เออ
ไปหาเห็ดป่า ปีกายปีก่อนไปแล้วอะ
ณภัสสร นามเกต
ไปหาเห็ดนั่นไอ้เฮียนั่นกะ
นามเกต
ณภัสสร
ณภัสสร นามสกุลนามเกต
ไม่ได้ถาม
อายุเดรู้จักไหม
อายุ 36
36
36 ปี
เป็นน้องค่อยอีก เป็นน้อง
บ้านนาผือ หมู่ 8 ตำบล
บ้านนาผือ
ตำบลคำปี อำเภอนาแก
ยังหนุ่มอยู่
โอ้ย เขามีครอบครัวแล้วมั้งเนาะ
มีแล้ว มีลูกสามคน
โอ้ มีลูกสามคน
ลูกยังน้อยอยู่มั้งคนสุดท้องนะ
ลูก โอ้ เฮ็ดจังไดวะ
มาหาผักหวานไปขาย ก็เลยหลงหรือว่า
บ่
เห็น
มีแม่นหลงหมู่ดอก เพราะว่าอันหมู่เขา
เคยมา อันนี้น่ะเคยมา
เคยมาก็หลงนะ เคยมาก็หลง
มานอน
ไม่ใช่เคยมาแล้วจะ มันจะจำ
ปีกายนี่ค่อยขนาดค่อยไปการอื่นกับพ่อไอ้
เออ หลงเด้อ
บ่ได้เหยียบฮอยเก่านะ
แม่
ไปพอดใหม่เรื่อยๆ ค่อยจนงง
อย่าไปนำเสียงอื่น
พ่อไอ้เพี้ยน
หลง
หลงได้แม่บอบเอ้ย
บ่ได้ไปนำเสียงอื่น
ถึงเจ้าสิมาใหม่มาเก่าก็หลง เพราะว่ามันอยู่กลางป่า
มือปีนั้นนะยังหลงแม่นบ่
ไปหาเห็ดมัน
ไปหาเห็ด
ทางไปนะ
อย่าพา
ถ้าฮู้จักเจ้าของหลง คืออยู่ซื่อๆ ย่างๆ ไปย่างมาเขายัง
โอ้ย อย่าเว้าเด้ ไปทางหัวบางทีนะ
มันเป็ดไปเต็ก
ถนนน่ะเป็นเหมือนสายกรุงเทพฯ
บัดนี้
เลยนะ
ถ้าคนเฮาน่ะ มันจะเป็นอันนี้ ถ้าฮู้จักเจ้าของหลงก็คือดิ้นรนล่ะไปหา
ดิ้นรนหาทางเลาะทางเลย
ยายที่กกตูมน่ะวิ่ง ยิ่งหลงยิ่งเดินยิ่งรีบ
แล้วก็นอนอยู่ ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องนอน เพราะว่าเขายังเราไปหาเราคือว่า
โทรศัพท์เราก็ติดต่อบ่ได้เนาะ บ่ได้เอาไป
โทรศัพท์น่ะได้ แต่ว่าแบตจะหมดหรือเปล่า เพราะว่าเขาฟังเสียง
แต่ว่า วันแรกแกก็อาจจะใช้แบตเนาะ
แกไม่รู้ไงว่า แกไม่รู้ว่าจะหลงไง
เออ แม่น
แกก็ใช้จนหมดเลย
โทรศัพท์น่ะแบตได้
โอ้ ลูกสามน่าสงสารเนาะ ลูกเต้าผัวเพอเด้สะบัดนี่ เขาก็ตามหา
ก็ให้อยู่
เออ ผัวก็ให้อยู่ว่าซั่น ภูตากมองนี่นะ ค่อยบ่ได้ค่อยขึ้นนะ อยู่แถวนั้นนะ มันเป็นเบิมทหารได้ เป็นเบิมทหาร
ยายจำลอง
เออ มันเป็นเบิมทหาร บ่มีคนขึ้นไป ไม่ค่อยมีใครขึ้นไปนะ แล้วก็ปืนเก่าปืนอะไรก็มันขึ้นสนิมหมด
ไม่ แล้วก็เขาเคยชินเนาะ เขาเคยขึ้นมาหาตลอดไงยาย
เขาบอกว่าเขามา
เขาจนมานอนแล้ว
มาเป็นประจำ
ผีเชื่องแล้วบัดนั้น
เชื่องกับ <laughs> 7 มื้อแล้วก็เชื่องไป
เชื่อง เชื่องนานอยู่ได้ อีนายดาวบ้านคุณบุญยังเชื่อง ลาวก็จนมา
ธรรมดาท่านี้มันก็ต้องเห็นล่ะ
แต่รถน่ะอยู่หม่องเก่าอยู่รถน่ะ
รถลาวนะ
รถที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาหาเมื่อวานน่ะยังเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
น้ำมี
เออ น้ำก็มีกินกับผู้แล้ว ลงห้วยอีนูนชุดผู้แล้ว ไปละแม่
แม่นดอก แต่ว่าเขาก็ต้องฮู้จักแหล่งละ เพราะว่าเขา
เพราะว่าถ้าเขามาบ่อยนะเขา
มีดอกค่ะซัน
เรา มันเป็นอันตรายกับแกว่า
ย่านกายบ้านห้วยเบิกเดี๋ยวนี้ทำไปจังซี่
โอ้ย
เพราะว่าก็ไปทางนั้นน่ะ ไปทางบ้านห้วยเบิก บ้าน
เออ แม่นอยู่ เฮาบ่ชินได้ทางนา เขาชินแต่หม่องนี้
เออ
มีได้ คันลงไปทางบ้านห้วยเบิกนะ คนอะไรเห็น เพราะว่าเราก็เขานะเคยไปทางพุ้นได้ ส่วนมากนะ
ถ้าบ้านเฮา
มันไกลเกิน เฮ้ย มาว่ะ
นี่เขาละลงมา เขาละลงมาทางภูเหล็กไฟนี่ มันเป็นหลังเพียง มันเป็นหลังเพียงเสื้อเดียวเลยได้
มันเลยหลง
เออ มันละเป็นหลังเพียงเสื้อเฮาโดดเลยได้
ย่างหลัดลงไปนู่น
เออ
ไปทางพุ้น
โอ้ย ขนาดตาโชไปก็ยังหลงเฮ้ย
หลงลงไปบ้าน
อย่าไปหาเว้า อันนี้แม่ป๊อป ตาทานะมันไปวังฮีเนาะ สมัยนั้นน่ะ ไปลงเช่นมองป่าอันดงดิบอันน่ะ ลบเข้าลบออก ลบเข้าลบออกอยู่มันน่ะ มันก็เลยเอาอัน
ต้องฟันไม้ไว้
มันเอาอีหยังว่ามาเบิ่งหาอัน อีหยังว่าเข็มทิศ มันก็บ่แม่นเข็มทิศดอก มันก็ แต่หากคำมันผัดชื่อถาเหอ มันมีคาถามันว่ะ
ข้อยน่ะคือย่าน ย่านอย่างเดียว ย่านหลงมาหลังภูผาผาง ภูเหล็กไฟไปทางพี้
เสร็จเลยคันมานี่นะ
ภูผาผางนี่นะ
ทางไปทางนั้นมันได้ทับอยู่
แม่น แล้วก็คนเขาเที่ยวตลอด
เขามาดูทางนั้นเขาหากินดู ให้ลงไป
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามว่า
จะเห็นไหม
จะเจอไหม จะเห็นไหม ผู้คนน่ะย้าน ย้านมาทางโคก มาทางผีน่ะ เห็นมันไป
มันเป็นภูลาดเดียว มันเป็นเขาซับซ้อน
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะรอติดตามค่ะ
เขาฉลองจังคือกระดอกกระเดียแท้
ฉลองไม่ถูก จับใบแดงไม่ถูก
โอ้
ใบดำ
บ่ ลูกชายบ่
ดีไหม <laughs> ก็เลยฉลอง ไปเบิ่งน้ำก็ได้ น้ำก็ไหลอยู่บ่
น้ำเพิ่นเพิ่น
น้ำพุ
เขาปล่อยแล้วบ่น้ำ
ปล่อยลงมาเลย แต่ว่าจักว่าโดนไม่โดน
โอ้
เมื่อวานนี้เอาคนละสาย
เมื่อเช้านี้เพิ่นค่อย
อัดไว้
มื้อเช้านี้ตูมีได้เปิดอ่ะ
เมื่อเช้านี่นะมีหลายคนไม่ได้ปล่อยลงมา เอาปล่อยลงมา
แม่ผู้ใหญ่
เนาะ เนี่ยเขามาหาหลายอยู่ได้ เขาก็หาขึ้นบ้านมะนาวแน่ แล้วก็ขึ้นทางบ้านกกตูมแน่
มาหลายมื้อเลยเนี่ย
เขามาประกาศ เขาขึ้นหน้ามาอยู่ทางนี้นะ
เขาคือ
หาหลายมื้อเลยได้ เห็นรถแบบนี้น่ะ คันว่าไปเอ็ดเวกก็ไม่ได้
เขามาหาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าคนมีหลาย แต่มื้อนี้น่ะหลายคน เขาก็ใส่วิทยุ
ถล่มอันให้อันทางทหารผู้ขึ้นมาหา
แม่นเขาหาอยู่
ต้องให้ทางทหารขึ้นมาหาแล้ว
ต้องให้ทหารใหม่
ทหารใหม่บ่มาจะมาหาเดียว ทหารก็ฮอดหลงบาดนี่
มีหลงนะ เพราะว่าเขา
<laughs> เขาต้องมีเข็มทิศ
เขาใช้เข็มทิศเป็น แนวเฮาพุ่นเลย เข็มทิศกับเข็มทิศได้ดอก เออ ใช่
เนี่ย ถ้ามาภูอันนี้นะ มันยาวได้ภูอันนี้ ปุ๊บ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 
ถ้าขึ้นภูเหล็ก ไอ้หลังภูเหล็กไฟเนาะ มันเจินเสียเดียวกับไอ้หลังภูผาพางพู้นแล้ว
เจินเฉลียวก็ยังบ่นั้นนะจ๊ะ มันยังมีภูไปอีกได ขึ้นไปหั่นนะ ค่อยเห็นฮอดน้ำพุงหนองหานภู
พู้นละเห็นหนองหานนะ
เนาะ แต่ว่าถ้าลงนะต้องจับ
บ้านเฮานะมันสูงกว่าระดับน้ำทะเล
เออ แม่น โอ้ คังเลยกู มาหายก็มาหายแต่บ้านแถวนี้เนาะ
เฮียตลอด
เฮียตลอด 24 ชั่วโมงเลย
มันเป็นแนวนี้บ่ยาย ฝนจะมีตกนะ
เออ คือลมแท้ซะมื้อนี้
คือมื้อ
เอาเดี๋ยวก็จะถาม มื้อนี้คือลมแท้ คือแปลกแท้
มื้อนี้สกลสิเลือกก็ตกมาแล้ว ยังมีตก กกกกกกตุก
งง
คือมื้ออันมื้ออีภูก็คือเดียวได้
เออ มื้อนั้นก็แดง
เตางอยตก พอเหลือตกจน
สารเวทมันตกแล้วได้
เขากินแล้วได้เห็ดกระดาษตี
ทางบ้านไปสั่งทางบ้าน
โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ว้าย ตกแล้วได้
กดไลค์กดแชร์
ตกแล้วบ้าน
ขอบคุณค่ะ